สวัสดีครับผม สวัสดีครับ จากเพจพ่ออีเตยเขยสารคามนะครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ขอมานำเสนอเมนูนะครับผม มากินะครับผมหรือว่าข้าวห่อสาหร่ายนั่นเองนะครับผม ข้าวห่อสาหร่ายเซตนี้จะเป็นลูกค้ามาสั่งนะครับ มาสั่งโดยตรงนะครับ ยืนรอรับของได้เลยครับผมนี่ครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เขาเรียกว่า มากิครับผมมากิหรือว่าภาษาเราเรียกเป็นพื้นเราก็เรียกว่า ข้าวห่อสาหร่ายครับผมข้าวห่อสาหร่ายไส้แซลมอนเรียกว่าบางคนก็เรียกว่าไส้แซลมอนธรรมดา บางคนก็เรียกว่าข้าวห่อสาหร่ายไส้แซลมอนครับเขาเรียกว่ามากิแซลมอนประมาณนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับก็ตัดแล้วก็ตัดเรียงประมาณนี้เลยครับผม ครับผม กล่องหนึ่งก็จะมีอยู่ สองเส้นครับ เส้นหนึ่งก็จะได้8ชิ้น ครับผมสองเส้นก็จะได้ประมาณ16ชิ้นนะครับกล่องหนึ่งก็ได้16ชิ้น จุกๆนะครับ เน้นๆเลยครับจุกๆเน้นๆเลยครับผมเนื้อปลาแซลมอนแน่นๆครับผมครับกล่องครับ ปริมาณประทับใจแน่นอนราคาไม่ได้แพงครับ ราคาย่อมเยา ครับผมก็ แบงค์ร้อยสองใบมีทอนครับผมประมาณนี้ครับผม แบงค์แดงครับผม ประมาณนี้เลยครับผม จัดเรียงครับ จัดเรียง ครับผมจัดเรียงให้ดูดีให้สวยงามครับผม ก็หน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับผม เน้นๆแน่นๆอร่อยแน่นอนครับรับประกันความอร่อย อร่อยต้องบอกต่อครับผมนี่ครับ น่าทานไหมครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมคลิปนะครับผมขอบคุณมากๆครับ